สวัสดีครับเพื่อนๆ เมนูเด็ดวันนี้นะครับขอนำเสนอ ข้าวมันไก่นี่มันไก่ อันนี้เราใช้ข้าวหอมนะ ข้าวหอมแต่ว่าเป็นข้าวหอมเก่านะ อย่าใช้ข้าวใหม่ใช้ข้าวเก่าจะได้ไม่นิ่มเกินไปเนาะแล้วก็ไก่ อันนี้ไก่เนี่ยเรามีอยู่ประมาณ เราไม่อยากใช้ไก่ตัว เราใช้สะโพก5ชิ้นแล้วก็เลือดก้อนหนึ่งเนาะแล้วก็มาดูนี่วัตถุดิบนะครับมีอะไรบ้าง อันที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้เลย กระเทียม อันนี้เราซอยเราปั่นเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็อันนี้ ขิงกับรากผักชีเดี๋ยวไว้ผัดเนาะ แล้วก็ ขิงพวกมะนาวพวกพริกพวกนี้เดี๋ยวไว้โรยหน้าแตงกวาไว้กินกันนี่ขิงเห็นไหมเราใช้ขิงแก่นะเราไม่ใช่ขิงอ่อน อันดับแรกเลยนี่ ขอต้มไก่ก่อนนะ ในการต้มไก่เนี่ยเราต้องใช้ขิงทุบเนี่ยสัก 2-3 แง่งกระเทียม แล้วแต่ชอบเลย 6-7 กีบนี้ใส่ไปแล้วก็พริกไทยเม็ดนิดนึงแล้วก็เกลือแล้วก็รากผักชีทุบๆๆก่อนเนาะอันนี้อันดับแรกเลยขอต้มไก่ก่อนมานี่น้ำเดือดพอดี เราใส่พวกนี้ลงไปก่อนเลย ใส่เกลือลงไปนิดใส่เกลือลงไปสักประมาณ ไม่ต้องถึงช้อนโต๊ะนะเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อไก่นะมีรสชาติเค็มนิดนึงเค็มกร่อยๆไม่ต้องเค็มมาก น้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่ไก่ลงไปเลยเนาะ ก็จะต้มไก่ โอ้เต็มหม้อเหมือนกัน เนาะเลือดเนี่ยเดี๋ยวเราไว้ใส่ทีหลังเพราะว่าเลือดมันสุกง่าย โอเคขอต้มไก่ก่อนนะ ครับขั้นตอนต่อไปนะเราจะมาผัดข้าวนะผัดข้าวเราก็จะใช้กระเทียมสัก1ช้อนโต๊ะแล้วก็อันนี้คือขิงที่เราซอยนะไอ้ขิงที่เราปั่นกับรากผักชี นะครับอันดับแรกมาดูนี่ น้ำมันหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะมาก นะ กระเทียม แล้วแต่ชอบ ช้อนโต๊ะหนึ่ง ขิงกับรากผักชี ผัด ให้หอมเลย ตอนนี้เราก็จะผัดข้าวเนาะก็คือใส่กระเทียมรากผักชีขิง ให้มันหอมแล้วผัดข้าวระหว่างที่เรารอไก่ต้มสุกอ่ะเราก็จะผัดข้าวเลย แล้วเดี๋ยวเพื่อจะเดี๋ยวข้าวไปหุง นะแต่เราก็ต้องรอน้ำไก่ให้เสร็จเพื่อเอาน้ำไก่เนี่ยไปหุงข้าวด้วย หอมแล้ว หอมรากผักชีขิงกระเทียมแล้วก็ใส่ข้าวไปเลย เนาะ นี่ ข้าวจะหอมเห็นไหม ตอนนี้เราผัดข้าวเสร็จแล้วเนาะผัดข้าวพอ ให้มันหอมๆแล้วก็เอามาใส่หม้อหุงข้าว ใส่หม้อหุงข้าวไปเลย ไปเผื่อบ้านนู้นด้วย ใครอยู่แถวนี้มากินได้นะ ข้าวใส่หม้อก่อนรอน้ำไก่ มาใส่ ถ้าทานจะเต็มหม้อ โอเค เริ่มสุกแล้ว เราจะใส่เลือดลงไปต้มเลยเนาะ ต้องใส่เลือดข้าวมันไก่ต้องมีเลือดนิดนึงดูน้ำมันดีเห็นไหม น้ำมันจะมันๆแล้วก็มันจะหอมข่าหอม กระเทียมหอมรากผักชี เดี๋ยวเราตักน้ำไปหุงข้าวก่อนดีกว่าเนาะ ทีนี้ ไก่สุกแล้วเนาะเอาไก่ขึ้นดีกว่า นี่ มันจะน่ากินต้มแล้วจะน่ากินมาก นึ่งนานเกินเดี๋ยวเละ ต้มนานเกินเดี๋ยวเละ เอาน้ำต้มไก่เนี่ยมาหุงข้าว ต้องให้ท่วมข้าวไป อ้าวเพื่อนๆ อันนี้ใส่น้ำไก่เสร็จแล้วก็คือให้ท่วมมาเหมือนหุงข้าวปกติอ่ะประมาณสักเลยมา1ข้อจากข้าวเนาะแล้วก็กด นี่หุงข้าวไว้เลยอันนี้เสร็จละเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำน้ำจิ้มต่อไปเนาะ นี่มาเร็วเร็วมาดู ทำน้ำจิ้มอันนี้ไก่ต้มเสร็จแล้วเห็นไหมไก่กับเลือดต้มเสร็จแล้วน่ากินน่ากินทำน้ำจิ้มเนาะก็จะมีน้ำจิ้มน้ำเต้าเจี้ยวเนาะเต้าเจี้ยว2 ช้อน เต้าเจี้ยว2ช้อน กระเทียมนี่ กระเทียมชอบกินเยอะ ใส่ไป แล้วก็ ขิง ก็1ช้อนอันนี้สำหรับเดี๋ยวไว้เติมทีหลังได้เนาะ ขิงพริก ก็สักช้อนหนึ่ง ชอบเผ็ดไหมล่ะ น้ำส้มประมาณสักครึ่งช้อนครึ่งช้อนเนาะ อุ๊ยเยอะไปหน่อย ได้ละ เติมน้ำได้น้ำตาลก็ กินน้ำส้มช้อนหนึ่งเลยน้ำตาล สักครึ่งช้อน มะนาวเนี่ยสักลูกหนึ่งเลย ลองชิมดูนี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสูตรเด็ดเนาะ มานี่มากินนี่เสร็จแล้วเห็นไหมนี่ ดูนี่น่ากินไหมนี่ น้ำซุปนี่เราใส่พริกไทยไปนิดนึงเนาะโอเคน้ำจิ้มนี่แล้วแต่เดี๋ยวจะปรุงเพิ่มได้เนาะโอเคดูนี่ ข้าวสุกแล้วมากินนี่กินก่อนกินก่อนกินก่อน นะไม่ยาก ข้าวมันไก่ไม่ยาก อร่อย กินน้ำซุปนิดนึง น้ำซุปก็คือน้ำต้มไก่อ่ะ อร่อย มันจะก่อยๆนิดนึงเพราะเราใส่เกลือลงไปในน้ำซุป เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับเมนูง่ายๆไม่ยาก เมื่อก่อนนึกว่าข้าวมันไก่จะยากพอ มารู้วิธีทำโอ้ไม่ยากง่ายๆเนาะแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะลองทำดูลองทำทานดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่องโจ๋แชร์แนลนี่เมนูเดี๋ยววันนี้ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ อร่อยอร่อยอร่อยกินก่อนกินก่อนกินก่อน โอ้ ทั้งขิงทั้งกระเทียม เติมได้เลยอยากได้เท่าไหร่ ฮึบ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ